สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกทุกๆท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบุญธรรมนำโชคนะครับ วันนี้แอดมินไก่เดินทางมาที่จังหวัดอุบลนะครับ มาพักอยู่ที่บ้านเบาแอมนะครับก็ขอขอบคุณเจ้าภาพด้วยครับด้วยเบาแอมกับทองมีสามดาวนะครับ ที่เพิ่นได้ให้ที่พักนะครับ พร้อมอาหารอร่อยๆนะครับแอดมินบุญธรรมนำโชคก็ขอขอบคุณเบาแอมและทองมีสามดาวนะครับวันนี้ก็มาตามตัวเลขแนวทางตัวเลขโชคลาภของน้าหนุ่ยนะครับน้าหนุ่ยเพิ่นว่าเพิ่นฝันแม่นนะครับ เดี๋ยวให้ไปตีความฝันกับน้าหนุ่ยน้ำกันเด้อครับเด้อว่าน้าหนุ่ยเพิ่นฝันแบบนี้จะตีเป็นตัวเลขแบบใดนะครับสำหรับแนวทางงวดวันที่ 16 สิงหาคม 2567 นะครับ วันนี้ก็มากันหลายช่องนะครับ ทีมงานทางอุบลนะครับ
สวัสดีครับ
บ่าวแอมลอทงสวัสดีครับ ทองมีสามดาวสวัสดีครับอ่ะสวัสดีครับพ่อเทือง
ยินดีต้อนรับครับผม
โอ้บ่ยังบ่ได้แต่งตัวสวัสดีครับ
ครับครับอ่ะ
สวัสดีครับน้าหน่อยสวัสดีคร
ก็มีเจตังคนัผู้ไทย
บ
ค่ะสวัสดีค่
ครับ
อ่ะสวัสดีนะหนุย
ะ
ครับสวัสดีครับ
นะครับ
น้าหน่อยสระบุรีครับ
ครับ
ครับผม
มาตามอีกครับ
น้าหนุ่ยสระบุรีนะคะท่านผู้ชม
ครับผม
อ่า
บ่าวแอมปกตินาหนุ่ยเพิ่นฟันแม่นบ่ครับ
ครับแม่นครับกับมีเขามีหลุดครับ
อืม อ๋อมีเขามีรถอยู่
แต่ส่วนมากก็สิแม่นครับ
ครับ
งวดวังสองเสมอนี่ครับกูมาเว้าบอกเลขครับมาห้องบอกเลขสองตัวสามตัวครับ
ค่ะ
อืมครับ
มาเมื่อนี้มาฝันอีกว่าสันครับ
เอามาฟังความฝันกับน้าหนุ่ยน้ำกันนะครับเนาะ
ครับ
ค่ะจะได้น้าหนุ่ยเราสู่ FC ฟังหนะคะ
ครับผู้ฝัน ก็ฝันสั้นๆนะครับฝันไม่ฝันยาว
ไม่ฝันยาว
ไม่ฝันยาว
ค่ะ
ฝันน้อยๆแคนๆ
ฝันว่าตัวเอง
อืม
เห็นเห็นพระ
ครับ
ฝันเห็นพระครับ ฝันเห็นพระก็เดินมาหา
ค่ะ
เดินมาหา ไม่ได้ก็ไม่ได้พูดอะไร ไม่ได้พูดอะไรเลย เดินมาหาเดินมาหาก็เอาพระมาให้องค์หนึ่งเอาพระมาให้องค์หนึ่งก็กับใส่สร้อย
ค่ะ
ก็คล้องไว้ที่คอเลยครับ
พระอะไรครับ เป็น
พระเป็นเหรียญครับ
อ๋อ เป็นเหรียญ
ครับเหรียญของเหรียญหลวงพ่อ
อ๋อ เป็นเหรียญหลวงพ่อ
ครับผม ก็มาแขวนให้ที่คอ แล้วก็มี
อืม
<laughs> มีไอ้นี่ ไอ้ประหลัดขิกประหลัดขิก
ประหลัด
อันขนาดเนี้ย
ค่ะ
โอ้
อันใหญ่ขนาดนี้เลย
ป๊าด
อย่างบิ๊กเลย
ลงยันเต็มเลย เอามาเอามาห้อยคอให้
ครับ
เอามาห้อยคอให้
หอยข้อนาหน่อยเลย
ครับเอามาห้อยคอเลย
ค่ะ
เราก็เลย เราก็เลยไอ้ไม่รู้ทำไงเนาะเขาให้มาก็เอา
ครับ
เขาให้มารับไว้ก่อนเนาะค่ะเนาะ
อยู่นี่ ครับในความฝันเขาให้มาก็เอา กะว่างวดนี้ว่าจะแทงอายุตัวเองอยู่ครับ
โอ้
เพราะอายุตัวเองก็ได้สี่สิบเก้านะ
อ๋อตีจากความฝันนะครับ
ครับผม
อืม
ตีจากความฝันฝันว่าได้พาคุณนี้จะเอาอายุตัวเองนะครับ
ครับ
อืมเสียงโชคเนาะค่ะเนาะ
อายุตัวเอง ครับผม
แสดงว่าอายุของนั้นหน่วยเนี่ยสี่สิบเก้าปี
ครับผมสี่สิบเก้าจะได้สองตัวแล้วไม่ได้คงไม่ได้สาม
อืม
ครับ
ในความ
ได้กี่ตัว
ไม่ได้สาม
ฝันไม่ตีเหรอครับน้าหนุ่ย
อ่า
ในความฝันไม่ตีเหรอครับ ที่ว่าได้แขวนพระได้ประหลัดขิกอย่างนี้
ไม่รู้จะตีเอาเลขอะไร
อ๋อครับ
ก็เลยตีเอาอายุ
ตีเอาอายุเลย
แล้วก็แล้วแล้วแต่ใครเอาไป
พระกับเก้า
คิดเออแล้วแต่ใครเอาไปคิด
เก้าสี่เก้าบ่
อ่าแล้วแต่จะตีกันนะครับ
แล้ว น้าหน่อยพูดพูดความฝันที่ผ่านมาให้ FC ฟังหน่อยครับว่าฝันกับโก้จิ้งจกกับบอกเลขครับ
ก่อนหน้านี้
อ๋อจิ้งจกเหรอ
ครับ
อ๋อค่ะ
จิ้งจกงูครับ งูเข้าไปรัด งูมันรัดจิ้งจกอยู่ตุ๊กแกตะโก้แหละ
ค่ะ
อ๋อตุ๊กแก
งูมันรัด ครับผม งูมันรัด ก็ไปช่วย ก็ไปช่วยไอ้เขี่ยงูครับ
ครับ
ช่วยเขี่ยงูออกจากตุ๊กแกไป
ช่วย
ครับ
ช่วยชีวิตมัน
ตุ๊กแก ค่ะ ช่วยชีวิตตุ๊กแก
ครับผม
ค่ะ
เพราะมันกำลังจะกินตุ๊กแกนะ
อืม
ก็เลยพอช่วยเสร็จแล้วตีงูตายครับตีงูตาย
อืม
ตุ๊กจิ้งจกก็เลยเออมาบอกหวยให้ครับก่อนจะไป
อ๋อ
ก่อนจะไปหนีเข้าป่าไปแล้วก็มาบอกหวยให้
อืม
ครับผม
มันบอกว่ายังไงครับ
ครับก็บอกเจ็ดห้าสองเจ็ดห้าสอง
อันนี้จิ้งจกมาบอก
ครับเอาจิ้งจกพูดได้เลย
อ๋อ จิ้งจกพูดได้บอกสามตัวเลยบอกค่ะ
ครับผม บอกสามตัวเลยครับ
อันนี้เป็นความฝันเก่าใช่ไหมครับ
จดจดจด
ของงวดวันที่สิบหกนี่บ่นะนุ้ย
ครับ
ครับงวดงวดงวดเนี่ยครับงวด
ฝันวันสามวันที่ผ่านมาครับ
อ๋อฝันฝันก่อนหน้านี้อ๋อ
เนี่ยครับ ครับ
สามวันที่ผ่านมางวดวันที่สิบหกสิงหาคม
อ๋อเป็นเป็นของงวดวันที่สิบหกเด้อครับท่านผู้ชม
ครับ
พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับ
จิงจกบอกสามตัวตัวไหนบ้างครับนะครับ
เจ็ดห้าสองครับผม
เจ็ดห้าสอง
เจ็ดห้าสอง
ครับผม
เจ็ดห้าสองครับกำลังเขียนครับไว้แคปหน้าจอ
ก่อนก่อนจิงจก หรือว่าตุ๊กแกจะหนีไปนี่เพิ่นก็เลยบอกเลขว่านาหนุ่ยช่วยเหลือเพิ่นจังซี่บ่
ใช่ครับผม
ช่วยเหลือแล้วก็เขาก็เลยบอก
ใช่ ช่วยตีงูใช่
เจ็ดห้าสอง
เอาเอา
เป็นของงวดวันที่สิบหก
ครับผม
อืมเป็นงวดนี้แหละครับท่านผู้ชมสิบหกสิงหาคมเนาะครับผมเนาะ
น้าหน่วยก็มาฝันต่ออีกวันหนึ่ง
ครับผมมาฝันต่ออีก
อืมฝันว่าได้พระอย่างนี้เหรอครับ
ฝันว่าได้พระมาห้อยคอ
อืม
ครับ
หลวงพ่อแกให้นะครับ
ครับ
หลวงพ่อชุดห่มเหลืองมาเลย
ค่ะ
อืม
ก็เอาพระมาให้ห้อยคอ
อืม
พร้อมประหลัดขิก
ครับประหลัดประหลัดขีกอันขนาดนี้
ครับ
เอาแขวนคอให้
หนึ่งอันนะครับ
หนึ่งอันครับ
อืม แต่น้าหนุ่ยตีความฝันว่ายังไงนะครับ
เราก็ ก็ไม่รู้ตีแต่ผมก็ตีอายุตัวเองนะครับ
อืม อายุน้าหนุ่ยเท่าไหร่
ครับผมสี่สิบเก้าครับผม
สี่สิบเก้าป
สี่สิบีเก้านะครับ
อื้อหือสี่สิบเก้า
แต่ใครตีความฝันก็เอาเอาพิจารณาเอาเอง
ความฝันให้ FC ตีเอา
พิจารณาเอาครับ ครับผม ถ้าเกิดจะเพิ่มเติม
แต่ว่าน้าหนุ่ยตีอายุ
ครับผม
ค่ะ
ถ้าเกิดใครเพิ่มเติมก็
อ้าวแอดมินตีช่วยไหม
ตีเอาครับผม
อ่ะพอเที่ยงตีบังนาความฝันน้าหนุ่ย
อ่า
พอเที่ยงว่าพาก็มีแต่เก่าแหล้วก็จะเบ็ดก็จะเข้ากันที่เก่าตัวกับสี่เก่า
ละคือ เก้าบ่มีแต่เก้าหรือจะใส่เก้าเก้า
เก้าประหลัดขีกได้อันหนึ่งเบลเลอร์เลยใช่ไหม
เออ
ครับผม
เออเป็นเก่าหนึ่ง
ฮะเก้าหนึ่ง
อ่าเก้า
แมน
อ
หนึ่งอ้าว
ครับ
ืม
อ้าว
พระพาก็ต้องก็น้ำ
น้ำเก่านะ
โอ้
ครับ
ครับเนาะ
น้ำเก่าน้ำแปด
กระซอยกันตีเนาะพอเทืองเนาะซอยกันตีได้อครับเด้อเป็นความฝันของน้าหนุ่ยนะครับ เป็นฝันล่าสุดเนาะน้าหนุ่ยเนาะ
ครับผม ฝันล่าสุด
ครับ ฝันล่าสุดของน้าหนุ่ยนะครับ
ครับผม
ตีเป็นสี่เก้าและเก้าหนึ่งนะครับ
ครับผม
สี่เก้าเก้าหนึ่ง
สำหรับสามตัวนาหน่วยก็ให้ตัดวินวินเอาบอกครับเนี่ยเจ็ด
ครับ
ห้าสอง
ครับผม
อืมให้ตัดวินวินนะเด้อครับเด้อ
ครับผม
อาจจะเป็นเจ็ดห้าห้าเจ็ด
น้าหนุ่ย
ครับผม
เจ็ดสองสองเจ็ดห้าสองสองห้านะครับเนาะ
กลับ กลับกลับเล่นเอาแหละ
ครับสามตัวก็อย่าลืมนะครับเนาะ
กลับเล่นเอา ครับ
อย่าลืมตัดเลยนะหน่วย
ครับ
ตัดเล่นด้วยบ่
ตัดเล่นเอาแหละเจ็ดห้าสองสองห้าเจ็ดโต๊ดเอา
ครับ
น้าหน่วยชอบตัวไหนมากที่สุดอะคะ
ก็ผมก็ชอบทุกตัวนะครับ
อ๋อ ไอ้หน่วยให้ ชอบทุกตัวนะคะท่านผู้ชม
เจ็ดห้าสองเป็นความฝันครั้งแรกครับผมท่านผู้ชมของวันที่สิบหกสิงหาคมเนี่ยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะแต่ว่าสี่เก้านันนุยฝันหมาดๆเมื่อคืนนี่ว่าสั่นเราบรรยากาศฝันเห็นพระเอาประดับขีดมาให้อันบอกใหญ่นี่ พอเซียนก็เลยช่อง บุญธรรม นำโชคเจตังก็เลยว่า พอเซียนว่าเป็นเก้าพอเซียนอันบุญธรรมว่าเป็นหนึ่ง
ครับ
ได้ตีให้เป็นเก้าหนึ่งไก่ค่ายว่าได้ทั้งสามตัวสองตัวแล้วครับท่านผู้ชม
ค่ะ ค่ะ
สามตัวกับเจ็ดห้าสองสี่เก้าเก้าหนึ่งเนาะ กลับไปกลับมาครับผมไปแล้วก็กลับน้ำครับ
อ่ะเดี๋ยวเอาให้นาหน่วยเพ่นให้โชว์ให้
ให้น้าหน่วยโชว์หน่อย
FC เบิ่งอีก
โชว์ตัวเลข
อ่า
ครั้งหนึ่งนะครับ
ครับ
เป็นแนวทางความฝันของน้าหนุ่ยนะครับ
เดี๋ยวดูตัวเลขชัดๆอีกครั้งหนึ่งนะคะท่านผู้ชม
ครับ เดี๋ยวจะสรุปตัวเลขของน้าหนุ่ยนะครับ ตีจากความฝันนะครับ ฝันครั้งแรกนะครับจิ้งจกมาบอกสามตัวตรงๆเจ็ดห้าสอง
ครับผม
อืมทีนี้ก็มาฝันครั้งที่สอง
ครับผม
ฝันว่าได้แขวนพระ
แฟนพระ
ได้ประหลัดขิก
ครับ
แต่น้าหน่วยตีเป็นอายุของตัวเอง คนฝัน
ครับผม ครับผม
คนฝันก็อายุ 49 ปีนะครับ
ครับผม
อ่าสำหรับตัวเลขความฝันนะครับกับตีจากความฝันนะครับว่าได้แขวนพระนะครับ ก็ตีเป็น 9 นะครับ ได้ประหลัดขิกอันหนึ่งเบลเลอร์เลยว่าสั่นก็เลยตีเป็นหนึ่งเป็นเก่าหนึ่งอ่ะกับพิจารณาไว้เนาะครับเนาะ
ใครเข้ามาอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ กดไลค์กดแชร์นะคะมาดูตัวเลขชัดๆอีกครั้งหนึ่งเนาะ
อ่ะแคปหน้าจอไว้ด้วยครับเด้ออ่ะผู้ใดชื่นชอบความฝันของนาหนุ่ยก็ไว้เป็นแนวทางไว้นะครับมันอาจจะเป็นตัวเลขโชคลาภตัวเลขที่มีรางวัลนะครับ รัฐบาลไทยในงวดวันที่ 16 สิงหาคม 2567 นะครับ ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกแชร์ขอบคุณทุกการ
ค่ะน้าหน่อยขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับน้าหนุ่ยขอบคุณครับ
ติดตามนะครับ ผู้ใดเข้ามารับชมคลิปนี้ก็ขอให้โชคดีมีโชคลาภเด้อครับเด้อขอให้โชคโชคมั่นหมานนะครับ แอดมิน บุญธรรม นำโชคก็ขออวยพรในท่านผู้ชมนะครับ ที่เข้ามารับชมประสบแต่ความสุขความเจริญนะครับ ขอให้โชคดีมีโชคลาภเด้อครับเด้อสวัสดีครับ